สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้คอนพาแอ่วนะครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมา ชมบรรยากาศที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าโควิดสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้เปิดก็ตอนนี้จะให้มาดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับตอนนี้ก็ หญ้าจะรกหน่อยนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัดหญ้าอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีเราเรายังไม่เปิดก็เลย สถานที่ก็อาจจะรกหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมจะพาทุกคนมาดู โฮมสเตย์ว่าที่นี่เรามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะก็ใกล้ๆกับโฮมสเตย์นะครับก็ตรงนี้ก็ ขวามือของผมนะครับก็มีผักโครงการหลวงนะครับผักปลอดสารพิษนะครับทุกคนนะครับก็ปลูกไว้หลายชนิดนะครับอันนี้ข้างในก็จะเป็น ผักกาดขาวนะครับผมผักกาดขาวนะครับอันนี้ก็เป็นของพ่อผมนะครับผมผักกาดขาวนะครับ นะฮะก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับ แล้วก็นี่รอบๆนะครับทุกคนฮะ ทุกคนเห็นหญ้ารกตรงนี้นะฮะแต่ว่ามีอะไรเยอะมากเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดแล้วก็ เชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับผมนะฮะรอให้โควิดหายก่อนนี่ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนครับผมปลูกอะไรไว้บ้างนะครับนี่ฮะ กาแฟครับผมอาราบิก้านะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์อาราบิก้านะครับเพิ่งปลูกนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นแก้วมังกรนะครับทุกคนนะฮะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี่ก็จะเป็น พญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระนะครับก็ปลูกไว้หลายชนิดครับผมทุกคนนะฮะ นี่ มีต้นกล้วยนะครับนี่ลูกใหญ่มากนะฮะ ต้นกล้วยนะครับปลูกไว้นี่ก็ปลูกไว้กินนะครับทุกคนนะครับเป็นออร์แกนิกไม่ได้ใส่สารอะไรสักอย่างนะครับก็ เผื่อมีลูกค้ามาอะไรแบบนี้นะครับก็จะ ให้กินอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็นี่นะฮะไซโยเต้ครับทุกคนนะครับนี่ ยอดอ่อนๆนะครับแล้วก็ลูกนะครับ ก็ผัดกินอร่อยนะครับผมทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผมนะฮะ ก็ ประมาณนี้จะรกๆหน่อยนะครับก็ตอนนี้ก็ปลูกเพาะต้นไม้อะไรไว้เยอะเลยนะฮะทุกคนนะฮะนี่นะฮะ ครับ ทุกคนอย่าตกใจนะครับถ้าเห็นบ้านรกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เคลียร์ของนะครับก็อยากให้มาดูบรรยากาศนะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้ล้างมือนะฮะทุกคนนะฮะนี่นะฮะน้ำเย็นมากนะครับ นี่นะครับ ก็รอบๆก็ส่วนตรงนี้ก็มีอ่า ระหว่างบ้านก็ผมก็ปลูกสมุนไพรไว้นะครับทุกคนนะฮะ เพราะว่าคนที่มาที่นี่ก็สามารถที่จะแบบทำกับข้าวนะครับก็หาจากตรงนี้คือเครื่องปรุงอะไรแบบนี้ครับมีกะเพรา มีโหระพา มี ใบแมงลักนะครับนะครับ แล้วก็รากชูฝั่งโน้นนะฮะ อันนี้ข้าวโพดนะครับแต่ว่าเป็นข้าวโพดดอยนะครับทุกคนฝักจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผม ก็ตอนนี้ของผมมีสองหลังนะครับทุกคนนะฮะ โฮมสเตย์ที่นี่สองหลังแล้วก็ อีกหลังหนึ่งกำลังทำนะฮะอยู่ข้างบนนะครับทุกคนนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าถ้าก็รอโควิดหายก่อนถ้าโควิดหายก่อนเนอะผมก็จะมาสร้างต่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับผมนะฮะ นาขั้นบันไดที่ฮากไม้ใต้แห่งนี้นะครับ หญ้าก็รกมากนะครับนี่ แต่ว่ามันก็เป็นสีเขียวมันก็ดูก็สบายตาไปแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะ รอบๆตรงนี้ครับทุกคนนะครับผมก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับเพื่อ ให้มีความร่มเย็นนะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับผม นี่ ทุกคนครับมาดูตรงนี้ครับผมผมชอบมากผมเป็นคนชอบบอนมากเลยนะครับตอนนี้ก็ผมเพาะไว้เยอะมากนะครับต้นบอนนะครับบอนยักษ์บอนกระดาษในพวกนี้นะฮะบอนป่าก็มีเยอะนะครับดูใบตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็มีสองต้นนะครับบอน อ่าผมไม่แน่ใจว่าบอนอะไรนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบขาดเป็นรูนะครับอันนี้ธรรมชาตินะครับทุกคนนี้เห็นไหมครับ ใหญ่มากนะฮะ นะครับ อันนี้จะออกสีคล้ำๆหน่อยนะครับแต่ว่าจะมีอีกพันหนึ่งออกสีเขียวๆหน่อยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะกินไม่ได้นะครับตรงนี้ก็กินได้นะครับบอนตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ อ่าเผือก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 ยักษ์นะครับตรงนี้นะฮะทุกคนนะฮะ ที่เรามีมะละกอนะครับคนที่ชอบส้มตำก็สามารถมาทำกินได้เดี๋ยวเราไปชมสวนกันครับทุกคนนะฮะ นี่คือสวนฮากไม้ใต้นะครับสวนขวามือของผมตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับชาลอยคอฟฟี่นะครับทุกคนนะครับ ก็อยากเปิดมากนะครับตอนนี้ถ้าไม่ติดที่สถานการณ์โควิดก็น่าจะเปิดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดก็ปรับปรุงกันไปนะครับก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็นาขั้นบันไดนะครับวิวนะครับผม เขียวนะครับทุกตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่ม โตแล้วนะครับผมเขียวหมดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านกาแฟหน่อยครับผมทุกคนฮะ ทุกคนครับตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะฮะก็มีชิงช้านะครับผม ชิงช้าสวรรค์นะครับก็เพาะต้นไม้ไว้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จัดเรียงอะไรนะครับเพราะว่า อ่าก็เพาะไว้ก่อนนะครับก็ถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะบรรยากาศก็จะดีกว่านี้นะครับผมทุกคนนะฮะ นี่ก็ปลูกไว้เยอะนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ ทุกคนนี่นะครับ ของที่ผมชอบนี่นะฮะต้นบอนนะครับ บอนยักษ์นะครับบอนยักษ์แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะก็รออีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ร่องน้ำตรงนี้ก็เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้นะครับทุกคนนะฮะ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอยู่ไหนครับผมหายไปไหนหมดเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟทุกคนเห็นไหมครับผม นี่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะหลบซ่อนตัวอยู่นะครับผมนะ ก็ปลูกไว้อ่าเลี้ยงไว้นะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าตัวนะฮะตรงนี้นะฮะ ที่บ่อนี้นะครับผม นี่นะฮะ แต่ รอบๆตรงนี้ก็ จะเน้นบอนเป็นหลักนะครับผมทุกคนนะฮะเพราะผมเป็นคนชอบบอนบอนมากเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับทุกคนนะฮะ นี่ ก็ ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้ต่างๆนะครับที่เอามาปลูกไว้นะครับ นะฮะ นี่นะ รกๆหน่อยนะครับผมก็ธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะปลูกพวกบอนอ่าไม่ใช่นะครับแคคตัสนะครับผมนะกระบองเพชรนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับที่ร้านกาแฟก็มีที่นั่งสบายๆนะครับ นั่งจิบกาแฟตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะทุกคนนะครับอากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับผมนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็ อากาศดีมากครับที่นี่นะฮะจะไม่จะไม่ร้อนนะครับผมหน้าร้อนจะไม่ร้อนจะอากาศจะเย็นสบายมากนะครับ เราเข้าไปดูในครัวกันต่อครับทุกคนนะฮะ ก็สดชื่นมากๆนะครับทุกคนนะฮะนี่นะฮะ เพาะไว้ เพาะต้นไม้ไว้เยอะมากนะครับทุกคนนะฮะ ตรงนี้ก็ รกหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นที่คั่วกาแฟนะฮะ คั่วกาแฟคือคั่วถ่านคั่วมือนะครับผมทุกคนนะฮะตรงโซนโซนนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะรกๆหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ได้จัดเรียงนะครับทุกคนนะฮะ ก็เป็นที่คั่วกาแฟนะครับตรงนี้ก็เป็นข้าวบาเล่นะฮะทุกคนนะที่ผมเพาะไว้ก็ไว้ตกแต่งร้านนะครับตอนนี้ก็ มากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็ยังยังไม่ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็มัดเป็นพวงเป็นพวงนะครับแล้วก็ตกแต่งเอาไว้ตกแต่งร้านอ่า กาแฟตรงนี้นะครับเฉลยคอฟฟี่นะครับก็ที่ฮากไม้ใต้ตอนนี้ก็มีแบรนด์ของตัวเองนะครับแบรนด์ฮากไม้ใต้นะครับผมฮากอ่ากาแฟที่นี่เป็นพันธุ์อาราบิก้าครับผมก็ปลูก ตรงนี้ก็ความสูงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับแต่ว่าข้างบนโน้นนะฮะบนที่นาก็ อ่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะข้างบนก็ปลูกกาแฟไว้เยอะนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยเยอะนะปีที่แล้วนะครับไม่ใช่ปีนี้ปีนี้ก็น่าจะเยอะนะครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวปีนี้ก็เราดูว่าผลผลิตจะได้เยอะขนาดไหนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะทยอยอ่า จะ อาจจะนำเสนอให้นะครับจะจะ อ่าเขาเรียกว่าไงดีครับคือจะ จะจะถ่ายให้ดูนะครับแต่แต่ละช่วงนะครับทุกคนนะครับครับผมเดี๋ยวตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ น้องๆจากที่บ้านนะครับผมมาทำกับข้าววันนี้นะฮะ นี่นะครับผม นี่ ก็ห้องครัวนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีทุกอย่างนะครับตรงนี้ก็ที่ ที่ผมทำอ่าโฮมสเตย์ตรงนี้ก็ อยากจะให้คนที่มาเที่ยวตรงตรงนี้นะครับผมเหมือนอยู่ ในสวนของตัวเองอยู่ในบ้านของตัวเองก็อุปกรณ์จะมีทุกอย่างเลยเครื่องปรุงอะไรพวกนี้นะครับจะมีทุกอย่าง คือคนที่มาคือสามารถที่จะมาปุ๊บก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้เลยนะครับไม่ว่าจะมาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวมาคนเดียวนะครับนะฮะ อยากจะทำอะไรกินก็ สอบถามมาได้นะครับผมก็ผมก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับผมนะฮะนี่เข้าไปดูข้างในนะครับทุกคนนะฮะ ทุกคนนี่คือห้องครัวนะครับผมนี่นะฮะ นี่ก็มีน้องๆนะครับจาก จากบ้านนะครับผมวันนี้ก็มาทำกับข้าวกันนะฮะนี่นะฮะอันนี้เชฟใหญ่นะฮะเชฟชินนะฮะ นี่นะฮะก็ลวกไก่ ถอนขนไก่อยู่นะครับ อ่าทุกอย่างนะครับทุกคนนะฮะก็ นี่นะฮะ พริกที่เก็บมานะฮะก็จากในสวนหมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ โอเคก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะนี่ก็มีให้ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็พร้อมทุกอย่างนะครับ ถ้ามาเที่ยวตรงนี้ก็เอาแต่ตัวและหัวใจมาพอครับผม นะฮะที่เหลือเรามีบริการให้ครับ นะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากันครับผม ตอนนี้ฝนตกนะครับน่าจะแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบ่อปลานะครับที่ผมเลี้ยงปลาไว้นะฮะอันนี้บ่อเล็กๆนะครับผม ปลาที่นี่ผมจะเน้นปลากินพืชนะครับเพราะว่าพืชที่นี่เยอะนะฮะ นี่นะฮะ ฝนตกครับผม รอบๆตรงนี้ก็ปลูกปลูกไว้เยอะนะครับส่วนมากก็ปลูกอะไรที่กินได้ผมจะปลูกไว้หมดนะครับ นี่นะ อันนี้ก็พริกนะครับผมที่แม่ปลูกไว้นะครับพริกมีกาแฟ เป็นสวนผสมนะครับทุกคนนะฮะ นี่ ก็บ่อปลามีสองบ่อนะครับทุกคนนะฮะ อีกสักหนึ่งเดือนก็จะเปิด ตกปลาแล้วนะครับ ปลาก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับคือปลาผสมนะครับ มีปลาอ่าทับทิม ปลานิลนะครับผม ปลาบ้าปลาตะเพียนนะครับผม นี่ครับทุกคน แล้วก็บ่อข้างล่างนะครับผมนะฮะสองบ่อนะทุกคนนะฮะ มีสองบ่อปลาก็เยอะพอสมควรนะครับผมนะฮะ อ๋อฝนตกเดี๋ยวเราจะ เข้าไปหลบมุมก่อนนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆครับผม ตอนนี้ ฝนตกนะฮะทุกคนก็มาหลบฝนอยู่ที่ห้องครัวนะครับผม นะ นี่นะครับ นี่น้องๆจาก ฮากไม้ใต้นะครับมาถ่ายรูปนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศดีๆที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์ครับทุกคน
ยังไม่เจอมึง
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับหมอก ลงมาเต็มเลยนะครับทุกคน ชื่นใจมากนะครับ ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่นี่นะฮะ นี่นะครับ เย็นสบายลมพัดมา ดูใบไม้ที่ไหวปลิวนะครับผมนะฮะ อากาศดีมากๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่า ท้องทุ่งนานะครับ หลังจากฝนตกนะครับผมแล้วก็หมอก ตรงนี้นะครับทุกคน ดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหหมอกคลุมหนามาก นี่ครับเราไม่เห็นดอยนะครับผมนะฮะ นี่ครับทุกคน นี่นะครับ นี่ก็มีน้องๆมาเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปก็คนในหมู่บ้านนะครับผมเราไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ก็ มีน้องๆจากบ้านนะครับ มาถ่ายรูปนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม มันหยุดนะครับที่นี่จะไม่ทำงานกันนะครับ มองไปทางไหนก็สดชื่นนะครับทุกคนนะฮะ สีเขียวทำให้ดูสบายตาครับผม นี่หญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ปล่อยให้หญ้าขึ้น สูงอีกนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ตัดนะครับ จะตัดเริ่มตัดประมาณปลายเดือนสิงหานะครับ ตรงนี้ก็ ทำเพิ่มมีอีกหนึ่งหลังนะครับทุกคนนะฮะ นี่ก็ยังยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ ช่วงก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ชะลอไว้ก่อนนะครับผมก็ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับผม แล้วก็ จะมาสร้างต่อนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ข้างบนนี้นะครับทุกคนนะฮะ กับวิวนะครับผม ทุ่งนานานาขั้นบันไดนะครับ ดูความพลิ้วไหวของ ต้นข้าวนะครับ สวยงามมากๆ ทุกคนครับผมก็ พาไปดูบรรยากาศที่ฮากไม้ใต้นะฮะโฮมสเตย์นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็รอโอกาสนะครับผม โควิดหายนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็นั่งชิวๆนะครับผมกับบรรยากาศดีๆตรงนี้นะครับ หลังฝนตกก็ นี่ครับหมอกเต็มเลยนะครับผมทุกคนนะครับ อากาศดีมากครับผม ก็ไม่ถือว่าหนาวมากนะครับ เย็นสบายครับผมคือ สูดลมหายใจเข้าแบบ สุดยอดมากนะครับผม อากาศดีมากครับนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผมกับคอนพาแอ่วครับทุกคนอย่าลืมนะครับคอนพาแอ่วขอบคุณครับผม